เยอะมากครับวันนี้พี่น้อง
มาบุญน้ำกันเด้อครับพี่น้อง โอ้ยท่านหลายแห้งครับพี่น้องครึ่งแสนวันนี้
ครับเนื่องจากนะครับพี่น้องนะที่เดินทางมาจาก จังหวัดต่างๆนะครับรวมไปถึงนะครับทีมงานนะครับค่ายโตเกียวนะครับมิวสิกนะครับนำโดยนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก็ มาร่วมครับในงาน อุปสมบทนะครับพระนาคนะครับ ทัศระนะครับโยธวงศ์หรือว่าทีมงานของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะก็เป็น งานบุญงานบวชนะเป็นเรื่องดีทั้งวัน
เป็น พระรุ่งเป็น มีการต่อสร้างกัน โอ้ยจะไปเทศหลงปานนั้นคนอื่นคือคนเฮ็ด น้ำมันจะเบิดน้ำมันจะเบิดจะไปเทศ เอาจบ เทศน้อยเทศน้อย ดูกันยาวๆนานๆจะทำวันเดียว ขอเป็น
ครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงนะครับอาบน้ำนาคนะครับ